เรื่องย่อละคร นางร้ายที่รัก พิมพ์ชนก ดารานางร้ายสุดฮอตในวงการบันเทิง ได้รับมรดกมหาศาลในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลทรัพย์ไพศาลอนันต์ หลังจากสูญเสียพรรณราย แม่ที่เลี้ยงเธอมาอย่างเอาอกเอาใจ ราวกับเธอเป็นราชินีองค์น้อยๆ ทำให้เธอเติบโตมาอย่างหรูหรา ยิ่งทนง เวียงวีน ไม่ไว้หน้าใคร และเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่สุด พิมพ์ชนกก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการทาบทามของชาลี แมวมองหน้าใหม่หัวใจสีม่วง ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบปริญญาตรี ชาลีหวังปั้นให้พิมพ์ชนกเป็นนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ แต่ด้วยความปราดเปรียวสวยเฉี่ยวมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ทำให้พิมพ์ชนกโด่งดัง และมีชื่อเสียงจากการพลิกบทบาทเป็นนางร้ายในละครโทรทัศน์มากกว่า แท้จริงแล้ว พิมพ์ชนกไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อชื่อเสียง แต่เพราะเธอต้องการแสดงตัวตนให้ใครคนหนึ่งได้รับรู้ ใครคนที่เธอรอคอยจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง พิมพ์ชนกใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์หรูตามลำพังคนเดียว โดยให้ป้าสัน แม่บ้านเก่าแก่และสาวใช้คนอื่นแยกออกไปอยู่เรือนเล็กหลังคฤหาสน์ เพราะไม่ต้องการเห็นใครเข้ามาเดินวุ่นวายให้รำคาญตาเวลาเธออยู่บ้าน แม่บ้านและสาวใช้จึงต้องเตรียมทำอาหารเช้าไว้ให้พิมพ์ชนกก่อนตื่นนอน จัดการงานบ้านและเตรียมอาหารเย็นก่อนพิมพ์ชนกกลับจากเลิกงาน หลายคืนติดต่อกัน พิมพ์ชนกฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งในบึงใหญ่ เวิ้งว้าง เสียงเรียกของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน พิมพ์ชนกพยายามเพ่งมองใบหน้าหญิงสาวคนนั้น แต่ก็ถูกม่านหมอกบดบังให้มองไม่เห็นทุกที ชาลีบอกว่าพิมพ์ชนกเครียดกับละครผีเรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดกล้อง จึงทำให้เก็บมาฝันเป็นตุเป็นตะ แต่พิมพ์ชนกกลับรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เสียงเรียกของผู้หญิงคนนั้นยังดังแว่วในความคิดตลอดเวลา นาทีสิงหฤทธิ์ผู้กองหนุ่มฝีมือดีจากกองปราบกับสาตราตำรวจลูกพี่ลูกน้องของเขาได้รับคำสั่งให้นำกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบมาดูแลความเรียบร้อยในงานประกาศรางวัลมาลาทองคำที่จัดขึ้นสำหรับดารานักแสดงมากฝีมือ โดยมีภรรยาท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในงาน และแขกผู้มีชื่อเสียงทางธุรกิจและวงการบันเทิงมาร่วมงานอย่างคับคั่ง นาทีเบื่อหน่ายงานโชว์หรูที่ต้องปั้นหน้าเสแสร้งเข้าหากันอย่างนี้มาก ผิดกับสาตราที่ดูจะมีความสุขกับการมองดาราสาวสวย แต่งชุดหวือหวาประชันความสวย เดินกรีดกรายมาบนพรมแดง พิมพ์ชนกเข้างานมาดุจนางพญาหงส์ในชุดเดรสเกาะอกสีแดงเพลิงยาวกรอมพื้น กลบรัศมีดาราคนอื่นจนหมดสิ้น แสงแฟลชวูบวาบจากนักข่าวทุกคนพุ่งความสนใจไปที่เธอเพียงคนเดียว แล้วสายตาคมกริบของนาทีก็ชะงักค้างในความงดงาม และมีเสน่ห์ของพิมพ์ชนก จนสาตราออกปากแซวว่า อินทรีหนุ่มต้องมนต์สะกดนางพญาหงส์เข้าซะแล้ว พิมพ์ชนกได้รับรางวัลนักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีตามที่สื่อบันเทิงหลายสำนักคาดการไว้ เนตรกมลนางเอกแสนหวานผู้ร่วมวงการแสดงความยินดีกับพิมพ์ชนกอย่างชื่นชม ต่างจากดวงแขและพี่ไหลสองเพื่อนซีนางร้ายในวงการรุ่นพี่ที่ถูกรัศมีของพิมพ์ชนกเขี่ยจนเกือบตกกระป๋อง ได้แต่เฝ้ามองพิมพ์ชนกด้วยความอิจฉาตาร้อน คิดหาทางเขี่ยพิมพ์ชนกกระเด็นออกจากวงการไปให้ได้ ผู้หญิงในบึงใหญ่ยังคงร้องเรียกพิมพ์ชนกในฝัน คราวนี้พิมพ์ชนกกำลังจะได้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนของเธอ ถ้าไม่ถูกชาลีปลุกขึ้นมาดูพาดหัวข่าวบันเทิงทุกฉบับ ที่มีรูปพิมพ์ชนกสวยเด่นเป็นสง่าขึ้นไปรับรางวัลอันทรงเกียรติ พิมพ์ชนกภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ แต่ต้องสะดุดตากับข่าวกรอบเล็ก มีรูปพบศพผู้หญิงในบึงร้างแห่งหนึ่งแถวรังสิต ระบุชื่อ นางสาวสายทานประเสริฐวรการ จมน้ำเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า1 สัปดาห์ พิมพ์ชนกมองรูปและชื่อในข่าวนั้นด้วยความตกใจสุดขีด พิมพ์ชนกหยิบกล่องลายลูกไม้เก่าที่เก็บซ่อนในตู้เสื้อผ้าชั้นบนสุดลงมา เปิดกล่องดูรูปถ่ายสีซีดจางขึ้นมาดูอย่างใจหาย เห็นเด็กหญิงตัวเล็กวัย7 ขวบที่มีแววตาเศร้า ถ่ายรูปคู่กับเด็กหญิงวัย9 ขวบที่ยิ้มล่าเริงสดใส ด้านหลังรูปถ่ายเขียนชื่อด้วยลายมือเด็ก พี่พิมพ์กับน้องน้ำ ภาพในวัยเด็กของพิมพ์ชนกย้อนกลับมาในความคิด พิมพ์ชนกกับสายทาน คือพี่น้องต่างสายเลือดร่วมสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านแสงประทีปทั้งสองผูกพันกันมาก พิมพ์ชนกรักและปกป้องสายทานดุจพี่น้องแท้ๆ แต่ทั้งคู่ก็ต้องแยกจากกัน เพราะมีพ่อแม่ใหม่มารับอุปการะสายทานไปก่อน จากนั้นไม่นาน พรรณราหญิงม่ายเศรษฐีนีผู้ไม่มีทายาทสืบสกุล ก็มาขอรับพิมพ์ชนกไปเป็นบุตรบุญธรรม ความลับในวัยเด็กของพิมพ์ชนกมีเพียงชาลีกับป้าสันเท่านั้นที่รู้ ใครคนนั้นที่พิมพ์ชนกหวังจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง คงไม่มีวันเป็นจริง เมื่อสายทานน้องสาวที่เธอให้ชาลีจ้างนักสืบเอกชนตามหามานาน ได้เสียชีวิตแล้ว พิมพ์ชนกกับชาลีไปงานศพสายทานในคืนสุดท้าย แอบเฝ้ามองบรรยากาศงานศพอยู่ในรถ เพราะไม่อยากให้เป็นจุดสนใจ จนแขกเหรื่อทยอยกลับจนหมด พิมพ์ชนกจึงเข้าไปเคารพศพสายทานด้วยหัวใจแหลกสลาย ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะเจอกมลเนตรกับพิพัฒน์น้องชายเนตรกมลซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของสายทาน หลังกลับจากงานศพสายทาน พิมพ์ชนกร้องไห้จนหลับไป สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีเพราะมีมือเย็นเฉียบแตะขาเธอ พิมพ์ชนกเห็นร่างสายทานร้องไห้อยู่ปลายเตียงของเธอ เธอไม่ได้ฝัน เธอเห็นสายทานอยู่ตรงหน้าจริงๆ เสียงโทรศัพท์ของพิพัฒน์ปลุกพิมพ์ชนกให้ตื่นจากภวังค์สายทานหายไปแล้ว พิพัฒน์นัดเจอพิมพ์ชนกบอกความจริงเรื่องสายทานเป็นผู้หญิงซ้ายลาย ตอนแรกพิพัฒน์เจ็บปวดและรับไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ให้อภัย เพราะความรักที่เขามีต่อสายทาน และวางแผนที่จะแต่งงานกัน แต่ดนัยกับสมภพสองพี่น้องนายทุนและเจ้าพ่อแห่งวงการบันเทิงที่เคยใช้บริการสายทานบ่อยๆไม่ยอมเลิกกับสายทานทั้งสองขู่เอาชีวิตสายทานทำให้สายทานหวาดกลัวและอัดคลิปเสียงขู่ฆ่าและคลิปเสียงของดนัยที่โทรนัดให้สายทานไปพบที่บึงร้างไม่งั้นจะแฉรูปโป๊ของสายทานที่แอบถ่ายเอาไว้สายทานจึงขู่กลับว่าจะเปิดเผยเรื่องทั้งหมดกับสื่อหลังจากสายทานตายมือถือของเธอก็หายไปพิพัฒน์มั่นใจว่าดนัยกับสมภพร่วมมือกันฆ่าปิดปากสายทาน พิมพ์ชนกหดหู่กับเรื่องของสายทานที่เธอได้รับรู้ความรู้สึกผิดเกิดขึ้นในใจของพี่สาวต่างสายเลือดถ้าไม่ใช่เพราะเธอสายทานก็คงไม่มีชะตากรรมแบบนี้เพราะเธอไปอ้อนวอนขอร้องให้สามีภรรยาคู่นั้นรับสายทานไปอยู่ด้วย สามีภรรยาครอบครัวประเสริฐวรการถูกใจและเลือกรับอุปการะพิมพ์ชนกแต่พิมพ์ชนกอยากให้สายทานได้อยู่สุขสบายมีครอบครัวที่อบอุ่นจึงเสียสละโอกาสนั้นให้น้องโดยหารู้ไม่ว่าเธอได้ส่งสายทานไปสู่เงื้อมือพญามัจจุราชครอบครัววรการย้ายที่อยู่ทันทีที่ได้ตัวสายทานไปทำให้บ้านแสงประทีปติดต่อไม่ได้พิมพ์ชนกขาดการติดต่อกับสายทานทั้งที่ทั้งสองสัญญาจะไม่ทิ้งกัน สายทานถูกเลี้ยงให้เติบโตมาอย่างดีและถูกพ่อแม่ใจยักษ์บังคับให้สายทานขายตัวกับเสี่ยกระเป๋าหนักมากหน้าหลายตาโดยที่เธอไม่อาจขัดขืนได้ หลังจากพ่อแม่สายทานติดหนี้พนันจึงพากันหลบหนีไปชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทำให้สายทานหลุดพ้นจากวังวนอุบาทคิดเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพิพัฒน์แต่ต้องมาเจอเวรกรรมเก่าจากดนัยและสมภพตามหลอกหลอนไม่หยุด พิมพ์ชนกคิดแก้แค้นแทนสายทานเพื่อกระชากหน้ากากนายทุนชั่วในวงการบันเทิงของดนัยกับสมภพให้สาสมกับที่สายทานถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ เสียงลมหวีดหวิวและเสียงกระซิบแผ่วเบาของสายทานเตือนพิมพ์ชนกว่าอันตราย แต่พี่สาวผู้รักน้องสุดหัวใจมุ่งมั่นจะทวงความยุติธรรมให้สายทานโดยไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น พิมพ์ชนกได้รับจดหมายลึกลับขู่เอาชีวิตให้พิมพ์ชนกเลิกตามสืบเรื่องสายทาน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับพิมพ์ชนกในกองถ่ายและระหว่างทางกลับบ้านหลายครั้ง พิมพ์ชนกคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งจากดวงแขกับพี่ไลศัตรูคู่แค้นในวงการแต่ชาลีมั่นใจว่าเหตุรุนแรงหลายครั้งเป็นฝีมือฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังการตายของสายทาน ชาลีติดต่อกองปราบขอตำรวจมือดีมาช่วยคุ้มกันพิมพ์ชนกสารวัตรชินกฤษจึงมอบหมายให้นาทีผู้กองหนุ่มนักบู๊ไปเป็นบอดี้การ์ดดูแลความปลอดภัยและสืบเรื่องคนที่ส่งจดหมายขู่ทำร้ายพิมพ์ชนก นาทีเดือดดาลไม่พอใจเพราะฝีมือระดับอินทรีเหล็กอย่างเขาควรได้รับมอบหมายงานที่เสี่ยงอันตรายและได้ออกแรงมากกว่าการเฝ้าติดตามดาราไฮโซอารมณ์ร้ายอย่างพิมพ์ชนกแต่เขาก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่งเจ้านายอย่างเลี่ยงไม่ได้ มัทุรสบุกมาอาละวาดพิมพ์ชนกถึงกองถ่ายละครเพราะรู้ข่าวว่าพิมพ์ชนกนัดพบดนัยสามีของเธอบ่อยๆเพื่อพูดคุยเรื่องงานที่ดนัยเป็นนายทุนใหญ่ผลิตละครและรายการโทรทัศน์ เนตรกมลเข้ามาช่วยอธิบายก็ถูกมัทุรสตบจนเสียหลักเคราะห์ดีที่นาทีเข้ามารับตัวเนตรกมลไว้ทัน นาทีประกาศตัวเป็นบอดี้การ์ดดูแลพิมพ์ชนกและขัดขวางมัทุรสไม่ให้ทำร้ายพิมพ์ชนกกับเนตรกมลจนมัทุรสต้องล่าถอยไป พิมพ์ชนกโวยวายชาลีไม่ยอมรับนาทีเป็นบอดี้การ์ดเพราะต้องการเข้าถึงตัวดนัยกับสมภพโดยไม่มีใครล่วงรู้แผนของเธอแต่ชาลียื่นคำขาดให้พิมพ์ชนกมีบอดี้การ์ดเพื่อความปลอดภัยถ้าคิดจะหาหลักฐานเล่นงานตัวฆาตกรโดยจะมีเพียงพิมพ์ชนกชาลีและพิพัฒน์เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้พิมพ์ชนกแกล้งรับปากชาลีแต่ในใจคิดหาวิธีที่จะให้นาทีทนเธอไม่ได้จนลาออกไปเอง ชาลีให้นาทีย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของพิมพ์ชนกและพักห้องนอนติดกันกับพิมพ์ชนกสร้างความเบี่ยงวีนให้กับพิมพ์ชนกที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายในบ้านของตน ชาลีเกลี้ยกล่อมและย้ำเรื่องข้อตกลงของเขากับพิมพ์ชนกจนพิมพ์ชนกค้านไม่ได้นาทีแอบสงสัยว่าชาลีกับพิมพ์ชนกมีข้อตกลงอะไรที่เขาไม่รู้ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีที่เขารับหน้าที่ตามสืบด้วย พิมพ์ชนกฝันเห็นสายทานถูกใครคนหนึ่งซึ่งมองไม่เห็นจับเธอกดน้ำในบึงสายทานตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอดพิมพ์ชนกรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับกดน้ำไปด้วยเธอเริ่มสำลักและหายใจไม่ออกก่อนจะกรีดร้องสุดเสียงจนสะดุ้งตื่นพิมพ์ชนกทบทวนความฝันร้องไห้รู้สึกผิดที่เป็นคนทำให้ชะตากรรมของสายทานเป็นแบบนี้เธอคร่ำครวญโทษตัวเองนาทีได้ยินเสียงพิมพ์ชนกร้องไห้คิดว่าพิมพ์ชนกตกอยู่ในอันตรายจึงรีบเข้าไปช่วยเป็นครั้งแรกที่นาทีได้เห็นน้ำตาของนางพญาหงส์พิมพ์ชนกอ้างว่าร้องไห้คิดถึงแม่ไล่ให้นาทีออกไปจากพื้นที่หวงห้ามในห้องนอนและไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง นาทีตามมาเฝ้าพิมพ์ชนกที่ห้องถ่ายรายการสดตอนเช้ามีมอเตอร์ไซค์ลึกลับตั้งใจพุ่งมาชนพิมพ์ชนกขณะเดินเข้าห้องถ่ายรายการนาทีเล่นงานคนร้ายและช่วยพิมพ์ชนกไว้ได้แต่จับตัวคนร้ายไว้ไม่ทันพิมพ์ชนกตื่นตระหนกและพยายามกลบความรู้สึกกลัวเอาไว้ ก่อนเริ่มถ่ายรายการอาจารย์พิมานญาณสัมผัสถูกเชิญเข้ามาทำพิธีบวงสรวงให้ทีมงานในกองถ่ายได้ทักพิมพ์ชนกให้ระวังอันตรายบางอย่างที่คิดจะทำพิมพ์ชนกปฏิเสธไม่เข้าใจเพราะไม่อยากให้นาทีหรือคนอื่นร่วงรู้ ขณะให้สัมภาษณ์รายการสดกับพิธีกรหน้าใหม่2คนพิมพ์ชนกเห็นใบหน้าพิธีกรคนหนึ่งเหมือนสายทานถึงกับอึ้งไป พิมพ์ชนกจึงหันความสนใจมาคุยกับพิธีกรคนแรกคนเดียวไม่ว่าพิธีกรสาวอีกคนจะถามอะไรเธอก็ไม่ตอบไม่มองหน้าจนจบรายการก็หนีเข้าห้องแต่งตัวไปพิธีกรหน้าคล้ายสายทานถึงกับร้องไห้ไม่เข้าใจว่าพิมพ์ชนกเกลียดอะไรตนทีมงานพากันซุบซิบนินทาถึงความร้ายกาจของพิมพ์ชนกให้นาทีได้ยิน นาทีตามพิมพ์ชนกเข้าไปในห้องแต่งตัวทันเห็นพิมพ์ชนกปาดน้ำตาแวบหนึ่งแต่กลับหันหน้าสวยเชิดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาสั่งนาทีว่าจะเดินทางไปทำสปาต่อเพื่อเตรียมตัวถ่ายโฆษณาตัวใหม่ในวันรุ่งขึ้นช่างแต่งหน้าคนหนึ่งแอบส่งข่าวไปบอกดวงแขกับพี่ไลทันทีดวงแขสบโอกาสคิดหาทางแก้แค้นพิมพ์ชนกที่แย่งโฆษณาชิ้นนี้ไปจากตนดวงแขกับพี่ไลทำทีมาทำสปาก่อนพิมพ์ชนกจะมาถึงและแอบใส่ครีมกำจัดขนลงในครีมบำรุงคิ้วพิมพ์ชนกเดินทางมาถึงปะทะคารมกับดวงแขคู่อรินาทีคอยสังเกตพิรุธของดวงแขกับพี่ไลว่าอยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัยขู่ทำร้ายพิมพ์ชนกหรือเปล่า มยุรีเจ้าของสปาชื่อดังขอร้องให้ทั้งสามอย่ามีเรื่องกันเพราะมีนักข่าวเป็นลูกค้าในร้านไม่อยากให้เป็นข่าวดังตามหน้าสื่อบันเทิงก่อนกลับดวงแขชื่นชมครีมบำรุงคิ้วตัวใหม่ของมยุรีทำให้พิมพ์ชนกสนใจอยากลองบ้าง ศาตราโทรบอกนาทีเรื่องทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายเป็นทะเบียนปลอมทำให้ติดตามตัวคนร้ายยากและจดหมายขู่เอาชีวิตพิมพ์ชนกก็ตรวจไม่พบรอยนิ้วมือตัวหนังสือก็ใช้พิมพ์จากคอมพิวเตอร์อิงอ่อนลูกสาวสารวัตรชินกฤษส่งข้อความและโทรจิกนาทีจนนาทีจำต้องรับสายและหลอกว่ากำลังปฏิบัติภารกิจในซ่องโสเภณีทำให้อิงออนโวยวายไม่พอใจมากนาทีรู้จักอีกแง่มุมดีๆของพิมพ์ชนกจากป้าสันหรือป้าสีแม่บ้านวัย40ที่ถูกสามีทำร้ายจนเสียโฉมพิมพ์ชนกจึงออกเงินให้ป้าสันไปทำศัลยกรรมจนหน้าสวยและช่วยป้าสันให้รอดพ้นจากสามีใจร้าย นาทีสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างพิมพ์ชนกกับดนัยที่ทำให้มัทุรสหึงหวงจนต้องตามมาอาละวาดบ่อยๆพิมพ์ชนกโกรธนาทีเพราะคิดว่าเขากำลังดูถูกเธอว่าใช้ร่างกายเป็นสะพานให้ได้งานจากดนัยแต่เธอไม่ยอมอธิบายว่าทำไมต้องหาโอกาสเข้าใกล้ดนัยบ่อยครั้งกลางดึกพิมพ์ชนกกรีดร้องลั่นคฤหาสน์เมื่อพบว่าขนคิ้วของเธอร่วงจนหมดสร้างความขำระคนปวดหัวให้นาทีที่ต้องหาทางแก้ปัญหาให้พิมพ์ชนกโดยด่วนนาทีตัดผมหน้าม้าปิดบังคิ้วให้พิมพ์ชนกเป็นทรงที่แปลกตาแต่ก็น่ารักดีสำหรับเธอแนะนำให้พิมพ์ชนกสั่งชาลีแทรกคิวแอนนาช่างแต่งหน้าเทพจอมวีนด่วนแม้จะยากลำบากแค่ไหนชาลีก็ต้องได้คิวแต่งหน้าของแอนนามาให้ได้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผ่านไปด้วยดีงานถ่ายโฆษณาราบรื่นพิมพ์ชนกอารมณ์ดีและรู้สึกดีกับนาทีจนชาลีผิดสังเกตที่ผู้กองขี้เก๊กกับคุณนายเอาแต่ใจญาติดีกันได้ ศาตราตามชาลีไปหาหลักฐานและตรวจสิ่งผิดปกติที่สปาของมยุรีเพื่อหาว่าใครกลั่นแกล้งพิมพ์ชนกจึงรู้ว่ามยุรีกำลังถูกลูกค้าหลายคนรุมเอาเรื่องเพราะขนคิ้วร่วงเหมือนพิมพ์ชนกแต่ดวงแขและพี่ไลกลับไม่เป็นอะไรทั้งที่เริ่มใช้ครีมยี่ห้อนี้เป็น2คนแรก พิมพ์ชนกมั่นใจว่าดวงแขกลั่นแกล้งเธอจึงคิดเอาคืนด้วยการติดต่อขอพบดนัยเพื่อใช้เสน่ห์อ้อนขอเสียบงานพิธีกรแทนดวงแข นาทีไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้เพราะไม่อยากให้พิมพ์ชนกสร้างศัตรูและไม่อยากให้เธอเปลืองตัวแต่พิมพ์ชนกมั่นใจว่ามีนาทีคอยปกป้องแล้วจึงไม่กลัวอะไรทั้งนั้นทำให้นาทีรู้สึกหวั่นไหวกับความไว้วางใจของพิมพ์ชนก ดนัยยอมให้พิมพ์ชนกมาทำงานพิธีกรแทนดวงแขนาทีไม่พอใจที่พิมพ์ชนกแต่งตัวยั่วยวนดนัยจนเกินงามจึงมีปากเสียงกันหลังจากกลับถึงคฤหาสน์ทั้งสองพ่อแง่แม่งอนกันและต่างคนต่างหนีเข้าห้องของตัวเอง มัทุรสอาละวาดดนัยทันทีที่กลับถึงบ้านเพราะรู้ว่าดนัยแอบนัดเจอกับพิมพ์ชนกดนัยจึงออกไปดื่มเหล้าและปรับทุกข์กับสมพรน้องชายดนัยพูดเป็นในว่ารักพิมพ์ชนกจริงและสั่งห้ามสมภพยุ่งวุ่นวายกับพิมพ์ชนกเด็ดขาดแม้สองพี่น้องจะผลัดเปลี่ยนกันเชยชมผู้หญิงคนเดียวกันมาตลอดแต่สำหรับพิมพ์ชนกคือข้อยกเว้น ดวงแขถูกสื่อบันเทิงเล่นงานอย่างหนักจนถูกถอดจากงานละครและงานพิธีกรดวงแขวางแผนกับพี่ไลหาทางแก้แค้นพิมพ์ชนกพิมพ์ชนกแนะนำเนตรกมลให้รู้จักนาทีบอดี้การ์ดส่วนตัวยังเป็นทางการที่กองถ่ายละครเรื่องใหม่เนตรกมลถูกใจนาทีตั้งแต่ที่เคยช่วยเธอคราวก่อนจึงชวนนาทีพูดคุยด้วยแต่นาทีกลับพูดถึงแต่พิมพ์ชนกในแง่มุมที่คนอื่นไม่เคยรู้เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดกับพิมพ์ชนกมานานหลายอาทิตย์ ดวงแขกับพี่ไลเป็นแค่นักแสดงรับเชิญเห็นบอดี้การ์ดอย่างเนตรนาทีคุยอยู่กับกมลเนตรจึงยิ้มร้ายสบโอกาส พิมพ์ชนกอยู่ในห้องเก็บของที่ใช้เป็นห้องแต่งตัวชั่วคราวในห้องทึบและอับแทบไม่มีอากาศหายใจเสียงสายทานแว่วเตือนพิมพ์ชนกพร้อมเสียงลมหวีดหวิวให้ระวังตัว จู่ๆก็มีมือลึกลับล็อกประตูห้องแต่งตัวจากด้านนอก พิมพ์ชนกตกใจทุบประตูเรียกก็ไม่มีใครได้ยินเพราะทีมงานคนอื่นวุ่นวายกับการเซตฉากเซตไฟแต่งหน้าแต่งตัวนักแสดงคนอื่นนาทีตามหาพิมพ์ชนกก่อนจะพังประตูห้องแต่งตัวเข้าไปพบว่าพิมพ์ชนกเป็นลมอยู่ในนั้นชาลีกับเนตรกมลเอายาดมและพัดให้พิมพ์ชนกจนฟื้นคืนสติทีมงานต่างโจษจันกันว่าพิมพ์ชนกโดนอาถรรพ์จากละครผีเรื่องนี้จากการปล่อยข่าวของดวงแขกับพี่ไลพิมพ์ชนกมั่นใจว่าเป็นฝีมือของดวงแขกับพี่ไลแต่ทั้งสองปฏิเสธแกล้งบีบน้ำตาดราม่าว่าชีวิตกำลังย่ำแย่ยังจะถูกพิมพ์ชนกกล่าวหาอีกนาทีเห็นมัทุรสแอบซุ่มดูพิมพ์ชนกมุมหนึ่งด้วยแววตาร้ายมัทุรสรีบหนีไปทันทีที่ตกเป็นเป้าสายตานาทีทำให้นาทีสงสัยว่าดวงแขหรือมัทุรสที่เป็นคนขู่เอาชีวิตพิมพ์ชนกกันแน่ ชาลีพาพิมพ์ชนกมาหาอาจารย์พิมานเพื่อสอบถามเกี่ยวกับวิญญาณของสายทานมีจริงหรือเปล่า อาจารย์พิมานพูดแต่เรื่องเวรกรรมที่ต้องชดใช้ทำให้พิมพ์ชนกปักใจว่าเธอต้องชดใช้หนี้ชีวิตของสายทานให้ได้นาทีเฝ้ารออยู่นอกบ้านอาจารย์พิมานอย่างเอือมระอาเพราะไม่เชื่อเรื่องงมงายแบบนี้ พิพัฒน์หลบเนตรกมลมาหาพิมพ์ชนกที่กองถ่ายบอกว่าแอบเข้าไปค้นมือถือสายทานในบ้านดนัยกับสมภพไม่สำเร็จอยากให้พิมพ์ชนกหาทางเข้าไปหาหลักฐานที่ห้องทำงานดนัยกับสมภพในบริษัทลมกรรโชกแรงพิมพ์ชนกได้ยินเสียงสายทานชัดเจนว่าอันตรายพิมพ์ชนกเข้าใจว่าสายทานต้องการมาเตือนเรื่องที่เธอกำลังสืบยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เธอมุ่งมั่นจะจับตัวดนัยเข้าคุกให้ได้ นาทีสงสัยว่าพิพัฒน์กับพิมพ์ชนกมีลับลมคมในอะไรกันทำไมน้องชายถึงไม่ไปหาเนตรกมลพี่สาวแต่กลับมาคุยกับพิมพ์ชนกแทนพิมพ์ชนกแก้ตัวว่าพิพัฒน์เป็นแฟนคลับละครแต่นาทีไม่เชื่อ เนตรกมลรักน้องชายมากจึงเตือนพิพัฒน์เรื่องชอบพิมพ์ชนกเพราะไม่อยากให้พิพัฒน์เสียใจเพราะคนอย่างพิมพ์ชนกอยู่สูงเกินกว่าที่จะมองพิพัฒน์ พิพัฒน์ปฏิเสธหาว่าเนตรกมลเล่นละครมากเกินไปจนผูกเรื่องเองคิดไปเองทั้งที่ความจริงไม่มีอะไร ดนัยกับสมภพแจ้งรายละเอียดงานพิธีกรเทปแรกพิมพ์ชนกตกใจมากเมื่อรู้ว่าจะต้องไปเป็นพิธีกรถ่ายทำรายการที่บ้านแสงประทีปอดีตที่พิมพ์ชนกพยายามลืมมา10 กว่าปีสมภพแอบลอบมองความสวยสง่าของพิมพ์ชนกว่าน่าชื่นชมอย่างนี้นี่เองพี่ชายของเขาถึงกับหวงแหนและอยากจะครอบครองพิมพ์ชนกไว้คนเดียวดนัยเห็นสายตากลุ้มกลิ่มของสมภพก็เริ่มไม่ไว้ใจ พิมพ์ชนกยังโดนลอบทำร้ายอยู่ตลอดแม้นาทีจะช่วยเธอรอดพ้นอันตรายแต่ก็ไม่สามารถสืบหาได้ว่าใครเป็นจอมบงการและฆาตกรที่แท้จริงแต่พิมพ์ชนกก็ยังดื้อที่จะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงตลอดสุดท้ายใครคือฆาตกรที่ฆ่าสายทานและบงการฆ่าพิมพ์ชนกติดตามต่อได้ในนางร้ายที่รักทางไทยทีวีสีช่อง3ค่ะ